ความพ่ายแพ้ของพรรคพลังประชารัฐนะคะในสนามเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขต 9 เมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมานะคะกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะตามมาค่ะเพราะว่าเป็นการส่งผลกระทบทั้งตัวพรรคพลังประชารัฐเองและก็ยังถูกคาดการณ์ไปจนถึงอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะว่ากำลังจะเข้าสู่มุมอับแล้วใช่หรือไม่เมื่อวานนี้นะคะในช่วงดึกค่ะคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้ประกาศผลการเลือกตั้งซ่อมอย่างไม่เป็นทางการระบุคะแนนที่น่าสนใจดังนี้นะคะคุณสุรชาติเทียนทองผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยค่ะได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับ1นะคะได้คะแนน 29,416 คะแนนค่ะคุณกรุณพลเทียนสุวรรณจากพรรคก้าวไกลนะคะได้ 20,361 คะแนนคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีจากพรรคกล้าได้ 20,047 คะแนนส่วนคุณสรัลรัตน์เจนจาคะนะคะจากพรรคพลังประชารัฐค่ะทำไปได้เพียง 7,906 คะแนนขณะที่พรรคไทยภักดีนะคะซึ่งส่งผู้สมัครแล้วก็ประกาศหนุนพลเอกประยุทธ์นะคะทำได้ 5,987 คะแนนค่ะทันทีที่ผลการนับคะแนนนะคะชี้ชัดออกมาค่ะว่าคุณสุรชาติเทียนทองจากพรรคเพื่อไทยนะคะกำลังจะได้เป็นสสกทมหลักสี่คนใหม่ขณะที่คุณสรัลรัตน์จากพรรคพลังประชารัฐนะคะพรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะคะกลับได้ไม่ถึง 10,000 คะแนนทำให้นักวิชาการและก็นักการเมืองค่ะพากันฟันธงในทิศทางที่ไม่แตกต่างกันนะคะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของขาลงค่ะประชาชนเลือกไปให้การสนับสนุนฝ่ายค้านฝ่ายประชาธิปไตยนะคะจนทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยผลการนับคะแนนออกมาอย่างที่เห็นนะคะแต่หากมองอีกมุมหนึ่งน่าสนใจค่ะเมื่อพรรคพลังประชารัฐวันนี้นะคะที่ถูกมองว่าอยู่ในภาวะนับถอยหลังอยู่ในช่วงขาลงทั้งจากปัญหาความขัดแย้งภายในกันเองบวกกับความนิยมของประชาชนเนี่ยนะคะที่เริ่มลดลงอาจกลายเป็นตัวแปรค่ะทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งทางการเมืองนะคะเพราะหากนายกเนี่ยเลือกที่จะเล่นการเมืองต่อเนี่ยรอบหน้านะคะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าสนใจอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่คุ้มค่าต่อการลงทุนนะคะก็มีความเป็นไปได้ค่ะที่พลเอกประยุทธ์จะเปลี่ยนไปทำพรรคการเมืองใหม่นะคะแล้วก็ประคองสถานการณ์ต่อไปจนกว่าพรรคใหม่เนี่ยจะมีความพร้อมและจึงค่อยตัดสินใจยุบสภาค่ะ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยถึงแม้จะเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลแต่วันนี้นะคะก็ยังไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือคนของนายกที่ถูกส่งเข้าไปคุมพรรคแต่อย่างใดนะคะโลโก้พรรคยังคงเป็น ชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะแล้วก็นอกจากนี้ภาพของพรรคก็ยังเต็มไปด้วยปัญหาความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะหาทางออกได้ยากนะคะความพ่ายแพ้จากการเลือกตั้งซ่อมทั้ง3สนามของพรรคพลังประชารัฐค่ะกำลังกดดันพรรคอย่างหนักนะคะแล้วก็ยิ่งตอกย้ำว่านี่อาจเป็นการนับถอยหลังของพรรคค่ะที่รอวันแตกหรือหากยังจะฝืนพาพรรคลงสนามเลือกตั้งรอบหน้านะคะก็จะยิ่งสุ่มเสี่ยงค่ะทำให้พรรคพลังประชารัฐกลายเป็นพรรคต่ำร้อยไปในที่สุดค่ะ